สวัสดีค่ะ charitarot แม่หมอมือทอง ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำนายโดยใช้วิชายามอัฐการ คนเกิดวันอาทิตย์ จะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจในวันนี้นะคะ เจ็บป่วย มีเกณฑ์การผ่าตัด มีเกณฑ์ที่จะไม่สบายนะคะ มีปัญหาเรื่องสายตา มีปัญหาเรื่องความดัน เจ็บหัวใจ มีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลกระทันหัน มีเกณฑ์ต้องเดินทางกระทันหัน เดินทางไปทำงาน หรือเดินทาง ไปกับญาติผู้ใหญ่นะคะ เป็นเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับการเจ็บป่วย ไปทำงาน เดินทางไกล แต่มันไปก็ไม่สนุกอะค่ะ ไปมีเรื่องเดือดร้อนทุกข์ใจให้ต้องไป ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คนวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือผู้หญิง หรือเด็กในบ้านบริวารก็ได้ แต่วันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภนะคะ มีเกณฑ์การเสี่ยงโชคที่ดี มีเงินฟลุกๆเข้ามา แต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับแม่และเด็กหรือแฟนก็ได้ มีเกณฑ์การเดินทางเช่นกันนะคะ มีเกณฑ์ที่คนในบ้านลูกหลานบริวารจะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ทีนี้คนวันอังคาร มีเกณฑ์ไปสังสรรค์ไปกินเหล้ากับพ่อนะคะ หรือพ่อแฟนไปกินเลี้ยงที่บ้านแฟนอยู่กับครอบครัว กินอาหารเกาหลี เครื่องดื่มมีเหล้า มีสนเสเฮฮาปาร์ตี้ วันนี้อยู่กับครอบครัวนะคะ ถ้าจะได้โชคได้ลาภก็ได้จากคนในครอบครัว วันพุธมีเกณฑ์ที่จะได้เจอญาติผู้ใหญ่นะคะ เจอ แม่เจอป้าเจอ น้าอะไรประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันช่วยเหลือกันทำอะไรกินกันนะคะ วันนี้ อาจจะไปตลาดไปวัดหรือไปทำบุญด้วยกันกับคุณแม่หรือคนในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ได้โชคลาภเหมือนกันจากผู้หลักผู้ใหญ่สำหรับคนวันพุธ คนวันพฤหัส มีเกณฑ์การเสี่ยงโชคที่ดีนะคะ ได้โชคฟลุกๆจากบ้านเลขที่จากที่อยู่อาศัยได้ของดีหรือมี การไปเยี่ยมสำนักหมอดูไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็จะได้โชคได้ลาภได้ของดีได้สิ่งดีๆมา หรือได้ของขวัญของรางวัลจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ มีเกณฑ์ที่จะเจออะไรดีๆได้สิ่งดีๆกลับมา คนวันศุกร์ วันนี้จะเจอคู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอแฟนเจอคู่พบคนรัก แต่ก็มีการทำให้ต้องเสียใจนะคะ เจอกันแล้วก็ต้องแยกกัน อาจจะเจอกันแล้วเขาก็ต้องกลับไปทำงานไปทำหน้าที่ของเขาหรือ อยู่กันได้ไม่นานนะคะ ไม่ ไม่ได้เกณฑ์ทะเลาะกันนะคะ อาจจะ มีการคุยตกลงกันเรื่องงานสำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนรักในวันนี้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนและแฟนอยู่ห่างก็จะได้เจอกัน คนอยู่ด้วยกันในบ้านก็ระวังจะมีปัญหากันทะเลาะกันเรื่องเพื่อนนะคะเหมือนแฟนเราติดเพื่อนหรือเราติดเพื่อนอะไรประมาณนี้ก็ให้ระวังหน่อยดูแลกันหน่อย วันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภนะคะโชคลาภก้อนใหญ่ในวันนี้สำหรับคนที่จะเสี่ยงโชคสำหรับคนวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะได้โชคนะคะโชคลาภมาจาก อายุแม่นะคะหรือ มาจากเลขทะเบียนรถก็ได้ ระวังปวดแข้งปวดขาปวดเข่านะคะปวดข้อปวดกระดูกปวดฟัน <laughs> เอาปวดทุกที่เลยใช่ไหมอ่าเป็นเกี่ยวข้องกับกระดูกค่ะสำหรับคนวันเสาร์นะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับดวงรายวัน เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน Facebook ชาลีทาโร่แล้วก็ YouTube ชาลีทาโร่ด้วยนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ